สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่โปรแกรมการเรียนรู้ในรูปแบบใหม่ โดยกองโรคเอดส์และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ กรมควบคุมโรคค่ะ หรือ HIV and STI Pro E-learning หลักสูตรสำหรับผู้ที่ต้องการเป็นโปร ในการสร้างเสริมความรอบรู้ด้านสุขภาพ เรื่อง เอช ไอ วี และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ หรือ HIV and STI Literacy ค่ะ ที่ไม่เพียงแต่ออกแบบมาเพื่อบุคลากรสาธารณสุข หรือภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐและภาคประชาสังคม ที่รับผิดชอบงานด้านเอดส์และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เท่านั้นค่ะแต่ยังรวมไปถึงประชาชนทั่วไปที่สนใจก็สามารถเรียนรู้เพื่อกลายเป็นโปรได้เช่นกัน กับ สาม เนื้อหาหลักดังนี้ หนึ่ง การสร้างเสริมความรอบรู้ด้านสุขภาพ เพื่อให้คุณเรียนรู้หลักการ การสร้างเสริมความรอบรู้ด้านสุขภาพ และนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ได้อย่างไรบ้าง สอง องค์ประกอบและกลวิธีการสร้างเสริมความรอบรู้ด้านสุขภาพเราจะพาคุณไปรู้จักกับวัตถุดิบและเครื่องมือที่จะช่วยให้คุณทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ สาม เทคนิคและตัวอย่างของกิจกรรม เพื่อให้คุณมองเห็นภาพอย่างรอบด้าน และสามารถนำเทคนิคต่างๆ ไปจัดกิจกรรมกับกลุ่มเป้าหมายได้จริง ในระหว่างเรียนหากยังไม่ค่อยเข้าใจ <laughs> อ่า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 อย่ากังวลไปนะคะ คุณสามารถกลับไปทบทวนบทเรียนได้ไม่จำกัด จนกว่าคุณจะมั่นใจค่ะ และหลังจากเรียนครบทั้งสามบทแล้ว เราก็มีแบบประเมินท้ายหลักสูตร เพื่อเป็นการการันตีว่าคุณเป็นโปรด้านนี้จริงๆ โดยคุณจะต้องได้คะแนนมากกว่าร้อยละแปดสิบค่ะ จึงจะถือว่าเป็นโปร จากนั้นก็รอรับใบประกาศนียบัตรจากกรมควบคุมโรคได้เลยค่ะ เอาล่ะ หากคุณพร้อมแล้วที่จะมีความรอบรู้ด้านสุขภาพอย่างมืออาชีพ และอยากช่วยกันส่งต่อความรอบรู้ด้านสุขภาพให้กับทุกคนแล้วล่ะก็ ไปลุยกันเลย